มันถ่ายไม่ได้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไปตรงไหนยังไง
เฮ้ยนี่ไลฟ์ใครอ่ะ
ไรเตย
ตาย
อ้วนมาแล้ว
เออ
มาแล้วไอ้อ้วนเรา
โอ้โหบินมาเลย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
นี
บิน่มาเลยอ้วนเอ้ย
นี่เห็นละ
ไปถ่ายรูปครับ
โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
กางแขนครับ กางแขนครับผม
สองข้างสองข้างเลย
สองข้างเลย เหมือนแม่เลย ไม่เอา
กางแขนสองข้างไม่ใช่กางขา
แขนเลยค่ะ แขนแขนสิ
กางแขนครับกางแขนไม่ตกนะ
ตัวตกกางแขนที่
เนาะมันก็เสียว
บินอีกข้างหนึ่ง
สองข้าง
สองข้าง
ข้างหนึ่งไม่ชอบข้างหนึ่ง
สองข้างพี่อยู่ข้างหลัง
ตอนตัว
เหมือนแม่เลยต่ำเหมือนกันเลย
เหนื่อย
เป็นไงสนุกไหม
แถวตรงข้างบนเลย
พี่ไปรอรับไป
หมาหมาไหม
ก่อนยืนตรงๆหน่อยยืนตรงถ่ายรูปหน่อย
มีไหม ก้อน
ก่อนถ่ายรูปมองกล้อง
ก้อนมองกล้องหน่อย
ก่อนมองแม่
ก่อนไม่เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเห่า
โอ้ยลื่น
เดินลงครับ เดินลงเลยฮะ
โอเคพอ
อ่ะให้แม่รับ
รู้สึกไงบ้างคะ
มันไหม ก่อนเดี๋ยวมันเห่าน่ะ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 
นั่นนั่นนั่น ไม่เอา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 นะไม่เอานะไปตรงนู้นไปลูกป่ะป่ะ
เดี๋ยวอันนี้ยังติดอยู่
ห้าไปห้า
ไปตรงนู้นป่ะไปค่ะไปค่ะ
ใจ
อ่าไปห่างไปห่างๆไปไปห่างๆไป
ห้าไปห้า